เราไปคุยกับท่านสหกรณ์การเกษตรหัวไทรไหมคะพี่หนอมประเด็นนี้ก็น่าสนใจนะคะท่านเอกนัทสุทธิชนนะคะอยู่ในสายสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ
ครับคุณเอกนัทสุทธิชน
สุทธิชนใช่ไหมคะอืม
ผู้จัดการสหกรณ์
ผู้จัดการครับผม
ค่ะ
อำเภอหัวไทรนครศรีธรรมราชนะครับ
ครับ
ทราบว่าท่านผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีจะลงไปเยี่ยมเยียนที่สหกรณ์แล้วก็ไปติดตามนโยบายเรื่องของผักปลอดภัยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับผมใช่ครับ
อ่าทีมงานขึ้นขึ้นขึ้นภาพมาด้วยครับนะที่เขาจะต้อนรับท่านนพพรบุญแก้วผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ลงพื้นที่ตรวจผลการดำเนินงานของโครงการส่งเสริมการเกษตรปลอดภัย ในสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร นะครับเป็นการพัฒนาคุณภาพการผลิตสินค้าเกษตรของสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรสู่มาตรฐาน
อืม
จี เอ พี เออสหกรณ์นี้เป็นยังไงครับพี่เอกนัทครับ
ครับอย่างนี้นะครับ พรุ่งนี้จะมีการลงพื้นที่การติดตามแผนการตรวจราชการนะครับของ ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี คุณนพพรบุญแก้วนะครับ ทางสหกรณ์เองก็ รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ท่านได้มาเยี่ยมชมในกิจการตรงในส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนหลักๆเนี่ย สมาชิกสหกรณ์ ได้เข้าร่วมโครงการ การผลิตผักปลอดภัย ที่ได้มาตรฐาน จี เอ พี จำนวน ยี่สิบเก้า รายนะครับ
ครับ
ในพื้นที่อำเภอหัวไทรทั้งหมด หลักๆเราก็ตามนโยบายของสหกรณ์เราก็อยากพยายามส่งเสริม เพราะพื้นที่หัวไทรอยู่ในพื้นที่ การพัฒนาลุ่มน้ำปากพนัง
ครับ
สมาชิกส่วนใหญ่ก็ประกอบอาชีพการทำนา ปลูกผัก แล้วก็ปาล์มน้ำมันนะครับในส่วนตรงนี้เองเนี่ย
ค่ะ
ทางสหกรณ์การเกษตรหัวไทรจำกัด ก็ได้เล็งเห็นความสำคัญนะครับว่า สมาชิกที่ปลูกผัก ก่อนหน้านี้นะครับ ได้รับผลกระทบในเรื่องของ ราคาตกต่ำก็ดี หรือการลดการใช้สารเคมีก็ดีเนี่ย ก็เลยเราเราเล็งเห็นว่าถ้าสมาชิกทุกคนหรือส่วนใหญ่
อืม
ได้ ร่วมเข้าโครงการแบบนี้นะครับอย่างน้อยๆผู้บริโภคก็ได้รับ การ รับอาหารสินค้าผักที่ปลอดภัยนะครับ สู่ทำให้สุขภาพอยู่ดีกินดีและก็ส่งเสริม การผลิตที่ สมาชิกได้เพิ่มมูลค่า จากเดิมเนี่ยราคาที่ไม่ สู้ตลาดไม่ได้เนี่ย เราก็มีการ รวบรวมพืชผักตรงเนี้ย มาจำหน่ายให้กับสมาชิก และก็บุคคลทั่วไปที่ มีความต้องการในในเรื่องของผักปลอดภัยนะครับ
ครับ
ก็เป็นที่ตอบรับของ ผู้บริโภคเป็นอย่างดีมากนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆสมาชิกที่ผลิตนะครับ ก็ได้เพิ่มมูลค่าจากเดิมในท้องตลาดที่พ่อค้าไปซื้อในในในถึงในแปลงนะครับ อยู่ที่ราคาสามสิบบาทต่อกิโล
อืม
พอเรา
ค่ะ
อืม
รวบรวมตรงนี้ได้ทำให้ราคาขยับขึ้นเป็นสี่สิบสี่บาทต่อกิโลกรัมครับผม
อ๋
อืมขึ้นไป
ทำให้
อ
สิบกว่าบาทเลยนะ
สมาชิกก็มีกำลังใจแล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้มีเงินเหลือเก็บ เพื่อจะใช้ในในสถานการณ์ที่ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับนะ
ครับ
อืม
นี่คุณผู้ชมดูดูที่ท่านผู้จัดการเอกนัฏกำลังอธิบายเนี่ยพอดีแล้วครับผมเมื่อเมื่อสัปดาห์วันแม่เนี่ยนะวันที่สิบสองอะนะ
ค่ะพี่หนอมกลับบ้านนะนะค่ะ
ก็ไปที่ไปที่แปลงนี้พอดีเลย
สวยมากเลยนะเนี่ยพี่หนอม
ไปที่แปลงของคุณศักดาวุฒิบัวทองหรือคุณวรเนี่ยนะใช่ไหมผู้จัดการเนาะ
ใช่ใช่ครับผมใช่ครับ
อ่าไปที่แปลงนี้กับพี่สมชายหรือพี่อ่วมนะเนี่ยเนี่ยที่ที่อีกท่านหนึ่งพี่อ่วมพี่สมชายนี่เป็นผู้จัดการแปลงเกษตรแปลงใหญ่นะครับเป็นผู้จัดการแปลงพี่พี่วรพี่ศักดาวุฒิเนี่ยเป็นเป็นกรรมการเป็นเป็นสมาชิกแปลงแต่
อ๋อ อืม
อ่าใช่ครับ
ว่าแกเป็นกรรมการของสหกรณ์การเกษตรหัวไทรของพี่เอกนัฏถูกไหมครับ
ครับครับครับ
อ่าเนี่ยพี่วรเสื้อสีเขียวเนี่ยเขาก็ปลูกกะหล่ำนะครับซึ่งก็หนึ่งปลูกเอาหัวสองปลูกเอาแขนงระหว่างหัวกะหล่ำกับแขนงอะไรราคาดีกว่ากันนะครับพี่เอกนัฏ
ค่ะ
อ่าอย่างนี้นะครับอ่าจริงๆเนี่ยการปลูกไว้หัวของกะหล่ำเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาถึงสามถึงสี่เดือนกว่าจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตมันต้องใช้เวลานานแต่ถ้าเราขายเป็นแขนงนะครับเราใช้เวลาแค่ประมาณเดือนหรือแค่ประมาณเดือนครึ่งเนี่ยเราก็ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วครับและแต่ราคาแขนงเนี่ยจะดีกว่ากับกะหล่ำปีเป็นหัวเยอะ
ครับ ครับ อืม อ๋อถ้าเป็นหัวสามสี่เดือนกว่าจะได้ขายหัวแต่ถ้าเป็นแขนงปั๊บพอแตกออกมาปั๊บนี่เราก็เนี่ยอย่างที่เห็นในมือพี่ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
เออเนี่ยแขนง
ใช่
อร่อยนะพี่ถนอมอร่อย
แบบนี้นะครับอ่าเอาไปผัดก็ได้ทำคะน้าหมูกรอบก็ได้เป็นคะน้าป่
ใช
ลาเค็มก็ได้สารพัดที่จะเอาไปประกอบอาหารต้มแกงจืดอะไรต่างก็ได้หมดใช่ไหมท่านเอกนัฏครับ
ค่ะ
ใช่ใช่ครับผมใช่ครับ
อืมคือสภาพพื้นที่นี้ตรงนี้อย่างที่ท่านเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้คือพื้นที่ในลุ่มน้ำปากพนัง
อืม อืม
นะครับซึ่งเดิมในเกษตรกรส่วนใหญ่ก็จะทำนาเป็นหลักนะครับช่วงหลังเปลี่ยนจากนาก็มาเป็นสวนปาล์ม
ค่ะ
จากสวนปาล์มตอนนี้ก็จะมีแปลงที่เขามาทำการเกษตรแบบนี้ครับปลูกผักเยอะไหมที่เนี่ยอันนี้คือตำบลแหลมถูกไหมครับ
ใช่ครับตำบลแหลมครับผม
เอ่อตอนนี้มีที่ปลูกผักแบบนี้จำนวนสักกี่รายครับที่เป็นสมาชิกสหกรณ์อยู่ตอนนี้
สมาชิกที่ทำปลูกผักแบบนี้นะครับประมาณในในส่วนที่เข้าร่วมโครงการปลูกผัก จี เอ พี นะครับยี่สิบเก้ารายซึ่งประกอบไปด้วยตำบลท่าซอมตำบลแหลมและก็ตำบลทรายขาว
ยี่สิบเก้าราย อืม
และก็ตำบลเขาบางไกลบางส่วนนะครับ
ที่
และก็ที่ไม่เข้าปลูกผัก จี เอ พี ส่วนหนึ่งก็ มีมีสมาชิกที่ผลิตพืชผักเนี่ยเป็นจำนวน เยอะพอสมควร นะครับในส่วนของสมาชิกเองเนี่ยประมาณเกือบจะสองร้อยราย ในส่วนที่เหลือสหกรณ์พยายามที่จะส่งเสริมให้สมาชิกที่ยังไม่เข้าร่วมโครงการนะครับได้เข้าร่วมโครงการพืชผัก
ครับ
จี พี เพื่อจะ ตอบสนองความต้องการของตลาด ในในส่วนที่เหลือ
คือถ้าพูดง่ายๆว่าคนที่ปลูกผักนี่เป็นร้อยเป็นพันรายแต่
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ว่าที่จะเข้าร่วมเป็นโครงการเกษตร GAP
อืม
Good Agriculture Practice เนี่ย GAP เนี่ยก็คือว่าเกษตรปลอดภัยนะ
ครับ
อันนี้อันนี้ยี่สิบเก้ารายใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าแล้วสหกรณ์เราจะรวบรวมผลผลิต มาขายที่สหกรณ์หรือว่าให้บรรดาผู้ อะไรแม่ค้ามาซื้อที่แปลงหรือยังไงครับ
ครับอนาคตนะครับในส่วนที่ขายหน้าสหกรณ์เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นเป็นการเปิดตลาดใหม่ในส่วนของตลาดในพื้นที่
ครับ
อนาคตเรามองถึงส่งไปยังห้างสรรพสินค้าไม่ว่าจะเป็นท็อปไม่ว่าจะเป็นแมคโครตอนนี้ก็มีมีติดต่อแล้วก็เราพยายามที่จะส่งเสริมให้สมาชิกเนี่ย
อืม
ได้ปลูกและก็ผลิตให้ทันกับความต้องการของ อ่าตลาดและก็ห้างท็อปที่เขามีความต้องการนั้นมาได้ครับ
อืม
คือเป้าหมายเราก็คือเอาของขึ้นห้างอ่ะ
ค่ะ
อ่านำของขึ้นห้างเลยครับ
อ่าทำของขึ้นห้างแต่ว่าเราก็ต้องทำให้มันเป็นเกษตรปลอดภัยอาหารปลอดภัยมี่มาตรฐานรับรอง
ใช
GAP ซะก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับผมใช่ครับ
อ่าถ้าจะถ้าพี่น้องเกษตรกรรายอื่นอาจจะปลูกกันตามวิถีของเขาจะใช้สารเคมีใช้ยาใช้อะไรไงก็ก็ว่าเขาเข้าไปเขาก็ขายเขาก็มีตลาดของเขาเหมือนกัน
อืม อืม
แต่ถ้าตลาดตรงนี้ต้องเป็นตลาดที่ปลอดภัยผู้บริโภคอาจจะต้องซื้อแพงนิดนึงแต่ว่า
ใช่ครับมีตลาดส่วนหนึ่งครับ
ค่ะ
ให้มั่นใจได้ว่าปลอดภัยแน่นอน
ทำแบบประณีตนั่นเองใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับใช่
อ่า
อืมค่ะ ดีนะคะ เป็นโครงการดีๆ แล้วก็รายได้ดีมาก
ทีนี้ผู้ตรวจท่านท่านก็จะลงไปดูใช่ไหมครับไปลงไปดูไปไปเยี่ยมที่ไปถึงแปลงเลยหรือเปล่าครับ
ไปถึงแปลงนะครับอันดับแรกนะครับทางผู้ตรวจเองเนี่ยจะมาที่สหกรณ์ก่อนแล้วก็นำเสนออ่าบรรยายประวัติความเป็นมาส่วนหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นเสร็จภารกิจก็ไปยังแปลงของอ่าที่สัตวุฒิบัวทองนะครับในพื้นที่ตำบลหมู่ห้าตำบลแหลมครับผม
อืมไปดูนะเดี๋ยวทีมงานมีคลิปหนึ่งที่ผมส่งไปให้เนี่ยผมมีเพื่อนที่ไปด้วยเนี่ยเขาชิมให้เห็นเลยนะครับว่าปลอดภัยไม่ปลอดภัยก็ชิมกัดกินในแปลงเลยสดๆเลยนะ
อืมค่ะ สดๆเลยเหรอคะ <laughs>
อ่า
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมเรื่องของเกษตรแปลงใหญ่ให้เกษตรกรได้รวมกลุ่มรวมตัวกันทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นไหมท่านท่านผู้จัดการครับ
อืม
ใช่ใช่ใช่ครับผมคุณภาพไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตเองเราลดการ ใช้สารเคมีลงมาแล้วก็ปลอดภัยกับผู้บริโภคให้ผู้บริโภคมั่นใจได้ว่าพืชผักที่เรารับประทานไปเนี่ยมีความปลอดภัยไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ นะครับผม
ครับ เราในในนามของสหกรณ์สหกรณ์นี้ก็คือในอยู่ในสังกัดกระทรวงเกษตรถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า แล้วก็ทางเกษตรตำบลเกษตรอำเภอหรือเกษตรจังหวัดเราส่งเสริมเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับผม
ที่จะทำให้เกิดการรวมกลุ่มรวมตัวกันเนี่ย
ในส่วนตรงนี้นะครับสหกรณ์ครับสหกรณ์การเกษตรหัวไทรนะครับก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ครับ
ซึ่งทางสหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชเองเนี่ยก็ได้มีโครงการเพื่อจะให้สมาชิกสหกรณ์ในพื้นที่เนี่ยเข้าร่วมโครงการพืชผักปลอดภัยส่วนหนึ่งครับตอนนี้เกษตรอำเภอก็ ประสานมาในส่วนของสมาชิกที่ยังไม่เข้าร่วมโครงการนี้นะครับทางสหกรณ์ก็มีความยินดีที่เป็นตัวประสานในเรื่องของการผลิตพืชผักปลอดภัยอีกส่วนหนึ่งนะครับก็มีแนวโน้มนะครับว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้าสมาชิกท่านใดสนใจเราก็อยากจะให้
ครับ
ทุกท่านหรือผู้ที่สนใจตรงนี้นะครับเข้าร่วมโครงการ ทั้งหมด นะครับเพื่อจะเป็นการส่งเสริมช่วยเหลือและก็บรรเทา ความเดือดร้อนของพี่น้องสมาชิกส่วนหนึ่งและก็อยากให้พี่น้องประชาชนที่ต้องการบริโภคพืชผักเนี่ยได้รับความมั่นใจปลอดภัยในเรื่องของการบริโภคพืชผักในพื้นที่อำเภอหัวไทรได้ส่วนหนึ่งครับผม
ครับ
อืม
ถ้างั้นถ้าเรามองแบบแบบภาพรวมนะแบบทั่วประเทศนะอันนี้ที่หัวไทรเป็นตัวอย่างว่าเอาละพี่น้องปลูกผักกันเป็นร้อยเป็นพันรายแต่ว่ามาทำ
ค่ะ อืม
GAP เอ่อเกษตรปลอดภัยอยู่ยี่สิบเก้ารายนะครับอันนี้ทั้งอำเภอถูกไหมครับพี่
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับผม
อ่าทั้งอำเภอผลผลิตสักประมาณเท่าไหร่ทั้งอำเภอเนี่ยมีทั้งปีไหม
ทั้งอำเภอทั้งอำเภอผลผลิตที่ออกสู่ตลาดนะครับไม่ต่ำกว่าห้าสิบตัน นะครับ ต่อปี
ต่อต่อปีห้าสิบตันต่อปีทีนี้มันมันก็ไม่ใช่ว่ามีแต่กะหล่ำอย่างเดียวมันมีหลาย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 อย่างถูกไหมครับผักเนี่ย
ใช่ใช่พืชผักทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นพริกไม่ว่าจะเป็นแตงกวา
อืม
มะเขือ แล้วก็พืชผักหลายชนิดเพราะว่าพื้นที่อำเภอหัวไทรนะครับเป็นพื้นที่ที่เหมาะสำหรับการเพาะปลูกพืชผัก มากที่สุดก็ว่าได้นะครับ
อืม
นี่ต้องบอกเลยน้องจิมมี่ครับนี่ก็เป็นอานิสงส์ที่ชาวหัวไทร
ค่ะ อืม
นครศรีธรรมราชได้รับอานิสงส์และเป็นพระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงรัชกาลที่เก้าอีกเหมือนกันครับ
ค่ะ
ครับ
โครงการนั้นเนื่องมาจากพระราชดำริมีคลองราชดำริใช่ไหมครับท่านผู้การนะใช่ไหมที่ชาวบ้านได้น้ำไปใช้ลดพืชลดผักกัน
ใช่ใช่ครับผมใช่ครับ
อืม
อยู่เนี่ย
น้ำเข้าถึง
ให้มีความเป็นอยู่ดีกินดีเศรษฐกิจดีขึ้นเป็นไปได้ไงหัวไทรอำเภอเล็กๆเมื่อก่อนยากจนมากเดี๋ยวนี้มีธกสถึงสองสาขาครับ
ค่ะ อา ในอำเภอเดียวนี่เหรอคะ
ในอำเภอเดียวฮะ
โอ้โฮ
เมื่อก่อนสาขาเดียวก็ยังหาไม่เจอว่าหลบมุมอยู่ตรงไหนเลยนะครับ
อันนี้ สอง สาขาแล้ว
มีสองสาขาครับใช่ไหมท่านผู้การฮะ
อืม
ใช่ครับผมใช่ครับผม
เออแสดงว่ามันต้องยังไง
โอ้โฮ ขยายเนาะ
เกษตรกรมีรายได้นะครับแล้วก็ดูแลได้ทั่วถึงมากยิ่งขึ้นทั้งตั้งจังหวัดอื่นๆถ้าพี่น้องทำการเกษตรชนิดใดก็ตามยังไม่ได้รวมกลุ่มกันยังไม่ได้รวมตัวกัน
ใช่ค่ะ อืม ยั่งยืน ค่ะ
นะครับสหกรณ์เราส่งเสริมให้เกิดการรวมกลุ่มรวมตัวเข้ามาเป็นสมาชิกและเราหาตลาดให้เราส่งเสริมให้
อืม
นะครับแนะนำวิธีการอะไรต่างๆให้เนี่ยท่านผู้จัดการเอกนัฏจะช่วยแนะนำพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศหน่อยครับ
ครับผมครับผมยินดีครับเออในส่วนของสหกรณ์การเกษตรหัวไทรนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของของอ่าที่ภายใต้กำกับดูแลของสหกรณ์จังหวัดจริงๆแล้วนะครับสหกรณ์เนี่ยก็มีอยู่ทั่วประเทศแต่ละอำเภอก็มีสหกรณ์ประจำของอำเภออยู่แล้วนะครับก็หมายความว่าอ่าอำเภอหนึ่งอย่างน้อยก็มีหนึ่งสหกรณ์ที่เป็นสหกรณ์การเกษตรซึ่งจะดูแลพี่น้องได้ทั่วประเทศในการจะดูแลส่งเสริมกำกับดูแลในเรื่องของการผลิตก็ดี
ครับ
เราจะดูแลตั้งแต่ต้นน้ำการผลิต ดูแลตั้งแต่กลางน้ำนะครับและก็ปลายน้ำต้องหาตลาดให้กับสมาชิกซึ่งเป็นภารกิจหลักในส่วนของสหกรณ์ทั่วประเทศครับผม
ครับ เห็นว่าบางบางช่วงก็เอาผลผลิตไปขายที่สหกรณ์ด้วยช่วยชาวบ้านด้วย
อืม
ใช่ใช่ครับ
อ่าถ้าพี่น้องในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับหัวไทรนครศรีธรรมราชชมดูรายการอยู่ตอนนี้อยากจะได้พืชผัก
ค่ะ
นะครับจากพี่น้องเกษตรกรที่ทำเกษตรปลอดภัยอยู่ตอนนี้นะครับมันมีคำว่าเกษตรอินทรีย์ก็อีกอย่างหนึ่งนะอันนี้คือคือเกษตรปลอดภัยเขาอาจจะใช้สารเคมีใช้โน้นใช้นี้ใช้นั้นแต่ว่าของเขาทุกอย่างเรียบร้อยปลอดภัย
อืม ค่ะ มีมาตรฐานอืมค่ะ
นะครับติดต่อท่านผู้จัดการเบอร์โทรศัพท์อะไรครับเผื่อพี่ท่านจะได้ ช่วยซื้อช่วยติดต่อตลาดเนี่ยครับติดต่อท่านเบอร์อะไรครับ
ครับผมติดต่อได้เลยนะครับศูนย์ แปด เก้า
ครับ
แปด เจ็ด สี่
ครับ
หนึ่ง สาม หนึ่ง แปดนะครับ
ติดต่อท่านเอกนัฏ
เอกนัฏ
เอกนัฏ
ค่ะ
สุทธิชนผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรอำเภอหัวไทรนครศรีธรรมราชนะครับนะ
ครับผม
ค่ะ
จะได้ช่วยขายกับพี่น้องเกษตรกรหรือว่าร้านค้าห้างร้านที่ไหนต้องการผักปลอดภัยแบบนี้
ครับครับครับ
อืม
ไปขายให้กับผู้บริโภคกินก็ปลอดภัย
ค่ะ
นะครับติดต่อท่านผู้จัดการเอกนัฏได้เลยนะครับศูนย์ แปด เก้า แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง แปดนะฮะ
อืม
วันนี้ขอบคุณท่านเอกนัฏนะครับพรุ่งนี้จะได้ต้อนรับท่านผู้ตรวจที่จะไปตรวจเยี่ยมติดตามนโยบายของรัฐบาลในเรื่องนี้นะครับขอบพระคุณครับท่านเอกนัฏครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับยินดี
ขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ก็เป็นเกษตร
ทีมงานโหลดคลิปเสียงมาไหมเนี่ยเมื่อกี้น่ะ
จี เอพี
มีเสียงไหม
<chuckles>
มีเสียงไหมขอขอมาอีกสักคลิปคลิปที่เออ
ลงพื้นที่ไปเองนี
ใช่ใช่ใช่อยาก่จะฟังเสียงหน่อยเอออยากจะฟังเสียงหน่อยขอมาหนึ่งคลิปนะขอหนึ่งคลิปนะ
กลับบ้านไป ค่ะ ค่ะ แขนงเนี่ยเพิ่งเพิ่งรู้ แขนงนี่คือมันมันเป็นตัวเดียวกันกับที่เป็นกระหล่ำใช่ไหมพี่หนอม
ใช่ครับก็ก็คือก็ก็เลยไอไอก็ปลูกต้นกระหล่ำปลี
ที่งอกออกมา อ่า
มันจะต้องห่อเป็นกลมๆใช่ไหม
อ่า อ่า
อ่าเอาหัวนั่นแหละมามากินกับแหนมมากินกับอะไรต่างๆไส้กรองไส้กรอกเอามาผัดถูกป่ะ
ทำ ค่ะ
อ่าแต่ว่าไอ้ตรงนั้นน่ะที่เขาบอกว่ามันต้องสามสี่เดือนน่ะ
ต้องรอ
กว่าจะได้หัว
เออ
แต่ว่าถ้าพอปลูกเสร็จปั๊บมันโตขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันแตกแขนงพอแตกแขนงเอาแขนงนั้นแหละมาขายโลละสามสิบ พอสหกรณ์เข้ามาช่วยปั๊บเนี่ยได้สี่สิบห้า
ตอนนี้ผมอยู่ที่
อ๋
สี่สิบสี่
ตำบลแหลม
อสี่สิบ
อ่ะ
หมู่ที่
สี่บาท
ลองลองฟังหน่อยลองฟังหน่อย
เท่าไหร่ครับ
ที่ห้าครับ
อ่ะ
หมู่ที่ห้าตำบลแหลมนะครับอำเภอหัวไทรนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้มาดูเกษตรแปลงใหญ่สวัสดีพี่สมชายครับ
ขอเสียงมาเต็มจอเลยครับ
สวัสดีครับ
พี่สมชายเป็นประธาน
อาจารย์ผักปลีใหญ่ครับ
ผักแปลงใหญ่นะครับพี่วอนสวัสดีครับพี่วอนครับ
ครับ
สวัสดีครับ
วอนอะไรครับเนี่ย ฮะวอนมือวอน <laughs> พี่วอนนี่เป็นกรรมการของสหกรณ์การเกษตร หัวไทรหัวไทร
เจ้าของเพลงด้วย
เจ้าของแปลงเป็นคนปลูกเองนะครับอันนี้ก็คือ
กะหล่ำปลี
กะหล่ำปลี กะหล่ำปลีนี้อายุกี่ปีเนี่ยกี่เดือนเนี่ยประมาณนี้
คือตั้งแต่ปลูก ประมาณสี่สี่สิบห้าวันเราตัดยอด
ตัดยอดเราปลูกเอาอะไรเนี่ย
เอาเอาเอาแขนงมัน
เอาเอาแขนงเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
อ๋อนี่โตแขนงนี่นะไหนนะลอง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 เด็ดออกมาดูได้ไหม
นี่ยังเล็กอยู่
ไม่ได้ไปเอาหัวที่มันห่อเป็นหัวเหรอ
หัวหัวออกไปแล้วนี่หัวออกไปแล้ว
อ๋อนี่คือตัดหัวแล้วถูกไหมเนี่ยนะ
ครับอ่า
นี่คือตัดหัวแล้ว
อ่า
ตัดหัวไปขายแล้ว
หัวขายเนี่ย
ตัดหัว ครับนี่ก็เราก็ยังอยู่ที่ผักแปลงใหญ่ของหมู่ที่สี่ตำบลแหลม
ว่าว่า
หมู่ที่ห้าตำบลแหลม อำเภอหัวไทรอยู่นะครับอันนี้ที่พี่วอนบอกว่าถ้ามันจะเป็นเชื้อรา
อย่าอย่าไปไหม้
ก็จะเป็นราใบไม้แบบนี้นะแล้วมันจะทำให้ไม่แตกแขนง
มันแตกแต่ว่ามันไม่ไม่โต
ไม่โตลองแล้วก็ต้องแกะทิ้งไปเก็บเกี่ยวทิ้งไปใช่ไหม
ใช่ ใช่
อืมถ้าพี่น้องเกษตรกรขายอยู่มีผักมีขายตลอดเวลาแล้วแต่ว่าจะเอาผักประเภทไหนใช่ไหมแต่ละแปลงที่ปลูกนะ ถ้าเขาต้องการจะติดต่อมาเพื่อจะซื้อเข้ากรุงเทพก็ดีเข้าเมืองไปหาดใหญ่ไปสงขลาไปร้านอาหารเข้าไปศูนย์การค้านี่คือผักปลอดภัย ที่ได้รับการส่งเสริมจากภาครัฐเนาะ
ครับ
ติดต่อทางแปลงเราได้ที่ไหนยังไงพี่สมชายครับ
ก็ติดต่อไอ้ผ่านสมาชิกโดยตรงก็ได้หรือติดต่อทางประธานกลุ่มก็ได้ครับ
อืม เกษตรอำเภอได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
สากลได้
เกษตรกรนะใช่ไหม
ครับ
เออเกษตรกรอำเภอหัวไทรนะ
ครับ
นะครับติดต่อตรงนี้ได้หรือติดต่อพี่สมชายเบอร์โทรศัพท์อะไรครับ
ศูนย์เก้าสองครับ
ครับ
สามสี่หก เจ็ดเจ็ดเก้าหกครับ
อ่าทวนอีกทีครับ
ศูนย์เก้าสองสามสี่หกเจ็ดเจ็ดเก้าหกครับ
ติดต่อได้เลย
ครับ
นะครับมีผักหลายชนิดถ้าใครต้องการจะแปลงไหนก็บอกมาเลย
ครับ
นะครับชี้เป้าให้ได้ว่าแปลงนี้ใครปลูกอะไรใครปลูกอะไรอย่างนี้นะ
ครับ
เอาละครับวันนี้ก็มาเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนที่นี่นะครับก็คงช่วยกันส่งเสริมพี่วอนครับลุกขึ้นมานิดนึง นะครับวันนี้ก็พามาให้เห็นนะครับยังมีผักอีกหลายชนิดด้วยกันก็ขอบคุณทางรัฐบาลด้วยนะนะครับส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนรวมกลุ่มกันรวมตัวกันนะครับและจัดหาน้ำให้ด้วยสร้างความรู้องค์ความรู้เรื่องดินเรื่องน้ำนะครับแล้วก็ช่วยเรื่องตลาดนะครับวันนี้ขอบคุณพี่สมชายขอบคุณพี่วอนนะครับขอบคุณครับพี่วอนครับพี่สมชายครับ
ครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แขนงกะหล่ำปลี
กะหล่ำปี ครับ
นะฮะจากต้นกะหล่ำปลีมาเป็นแขนง
ครับ
นี่กินได้ไหมครับสดๆเป็นผักที่ปลอดสารพิษ
กินได้ครับกินได้ครับ ครับ
จริงนะ
จริงครับ
อ่าไหนลองลองลองกินดูนี่การันตีโดยเจ้าของแปลงนะ
เพราะฉะนั้น ครับ
นี่เกษตร GAP นะครับอ่าเกษตรปลอดภัย
เห็นครับ
กรอบ
อือหือ
รสชาติ คืนไหม
กรอบ
คืนไหม หวานไหมครับรสชาติ หวานกรอบไหม
ไม่ไม่หวานไม่หวานแบบว่ามันกรอบ
อืมถ้าได้ผัดกับไอ้ปลาปลาเค็ม
อือหือ
เป็นไงฮะถ้าผัดปลาเค็มแล้วเป็นไงฮะ
อือหือเข้ากันมาก
เข้ากันมาก
ได้
คะน้าหมูกรอบเป็นไงฮะ
อืมสุดยอด
สุดยอดสุดยอดครับ
เนี่ยอยากจะได้กินผักเนี่ยคุณถนอมอืม
เอ อในเกษตรแปลงใหญ่นะของพี่น้องเกษตรกรนะครับก็ขอบคุณนะครับที่
อืม
รัฐบาลส่งเสริมพี่น้องประชาชนนะตามนโยบายของลุงตู่นะครับเกษตรแปลงใหญ่นะครับ ครับ
โอ้ไปให้เห็นให้ได้ดู
เป็นไงเป็นไงน้องมี่อยากกินผักอยากจะกินแบบคุณกฤษสุริยผลเมื่อสักครู่นี้ไหม
อิจฉาพี่กฤษเลยนะเนี่ย
เอ
พี่หนอมรู้ไหมคือเวลาเราสั่งโอ้เมนูเนี่ยแต่ละจานนี่แพงนะขนงเนี่ยคือเราไม่รู้มาก่อนรู้เราเคยได้ยินแต่คะน้า
อเออ ครับ เอาทั้งแขนงเลยนะแล้วผัดกับหมูกรอบ
ไม่คิดว่าเขาเป็นน้องคะน้าไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> น้องคะน้าได้เป็นแขนงของของเออเออใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
เออมันคล้ายๆกับคะน้าใช่
นี่ก็คิดว่าโอ้ แต่นี่คือจากต้นกระหล่ำปลี
ใช่กะหล่ำปลีกะหล่ำกะหล่ำนะครับแล้ว
อ๋อ ขายได้ทั้งหมดเลยนะเนี่ย
แล้ว ที่แปลงนี้นะครับถ้าหลังหลังพิกฤตที่ยืนอยู่เนี่ยนะ
ค่ะ
จะเป็นถัง ของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล
โอ
ถัง้น้ำอะ
ค่ะ
ที่เขาขุดเจาะแล้วก็เอาน้ำมาจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยครับมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี
อืม ค่ะ รูปแบบนี่ต้นต้นที่อยู่ข้างๆต้นปาล์มเหรอคะพี่หนอมต้นปาล์มหรือต้นต้นมะพร้าวใช่ไหม
ต้นมะพร้าวต้นปาล์ม
อ๋อ
นะครับมันก็จะเป็นร่องสวนนะครับยาวๆนะครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับรวมตัวกันครับรวมกลุ่มกันใช้เกษตรสหกรณ์อำเภอจังหวัดเป็นตัวช่วยใช้เกษตรอำเภอเกษตรตำบลลงมาเป็นพี่เลี้ยง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับใช้กรมพัฒนาที่ดินมาดูเรื่องดิน
ใช
นะครับ
่
มาทำเรื่องปุ๋ยให้กับพี่น้องเกษตรกร
อืม
เราจะต้องเป็นเกษตรพันธุ์ใหม่นะเป็นเกษตรพันธุ์ใหม่เกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดภัยถ้าเรายังปลูกเป็นเกษตรที่ไม่ปลอดภัยคนปลูกก็ไม่กล้ากินคนกินก็ไม่รู้ว่าปลูกมายังไงเนี่ยนะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นนโยบายที่ผมคิดว่ารัฐบาลส่งเสริมมาถูกทางแล้วเขาส่งเสริมเยอะนะ
อืม
สนับสนุนปัจจัยการผลิตโน่นนี่นั่นเยอะเลย
ค่ะ
นะครับเป็นตัวอย่างที่พี่น้องเกษตรกรว่าเราอย่าทำแบบเดี่ยวๆแต่ให้ทำแบบรวมกลุ่ม
อืม ค่ะ
แล้วรัฐโดยสหกรณ์การเกษตรโดยโดยเกษตรตำบลเกษตรอำเภอนะครับและแม้กระทั่งพาณิชย์จังหวัด ก็ต้องมาช่วยเอาของพวกนี้
ขับเคลื่อนด้วย หาตลาดให้
นะทำตลาดให้กับพี่น้องเกษตรกร
ใช่ค่ะ GAP ก็คือเกษตรดีที่เหมาะสมสำหรับพืชนั่นเองนะคะ
นะครับ ครับ
ค่ะ